สวัสดีครับ บุญช่วยมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ตามเคยครับ ออกมานอนตรงนี้เองเลยนะคะ ตอนแรกเขานอนนอนอยู่ในกรงแล้วนอนอยู่ตรงในกรงชั้นสองด้วย ขึ้นไปนอนเอง แล้วก็พอแม่มาเรียกแม่ เรียกแม่แล้วพอแม่ทำโน่นทำนี่ แล้วก็เผลออีกทีหนึ่งออกมานอนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เก่งมากๆเขา เก่งมากๆเลยลูก ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะรู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่พักผ่อนของเขาในในการที่อยู่นอกกรงนะคะ เขาก็จะรู้เขาจะขึ้นมานอนตรงนี้ของเขาเองเลย เป็นที่นอนประจำของเขานะคะ ส่วนคุณชายบุญมีของเรา เออ กินอาหารเม็ดไปแล้วยังไม่ยอมกินอาหารเปียกนะคะ วันนี้แม่เอาอาหารเปียกให้กิน แต่เดี๋ยวก็จะป้อนเอาค่ะ ถ้าไม่กินเนาะ ที่เขาไม่กินอ่ะ คืออาหารไม่ถูกปากนะคะ อาหารไม่ถูกปาก เดี๋ยวนี้รู้มาก เดี๋ยวนี้รู้มาก เขาจะกินเฉพาะตัวตัวที่เป็นของเนโกะคิมมี่อะค่ะ ถ้าเป็นนิโกะคิมคิมมี่อะของของแมวเด็กอะอันนั้นอะจะชอบมาก ดูทำจมูกฟิตฟัดฟิตฟัดดูเขาดูเขาดูเขา <laughs> เออทำไมทำจมูกอย่างนั้นอ่ะลูก ฮะ เมื่อเช้าก็กินน้ำไปเยอะนะคะ กินน้ำไปเยอะ กินเสร็จก็เลยเอิกเอิกเอิก กินน้ำเยอะมากๆ ฮะ ดูทำคอดึงดังดึงดัง ลุกมาเล่นกับน้องไหมลูก ฮะ ลุกมาเล่นกับน้องไหม เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวให้ยืนบนรถเข็นไปเล่นกับน้องหน้าบ้าน เอาไหมลูก ฮะ คอแข็งดึงดังดึงดังนะคะ เป็นบางช่วงบางอารมณ์ของเขานะคะ บางช่วงเขาก็จะไม่ไม่ทำแบบนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ง่วงนอนเนาะ ถ้าแบบนั้นน่ะ แต่ตอนนี้มองมองตรงโน้นที มองตรงนี้ทีนะคะ เนี่ย บุญมีบุญช่วยครับ บุญมีบุญช่วย เนี่ยค่ะ สองหนุ่มของเรา สองหนุ่มของเราอยู่เป็นเพื่อนกัน เก่งขึ้นทุกวันครับ เดี๋ยวสิบหกนี่ก็จะไปตัดไหมแล้วครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วเนาะ วันนี้วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก อีกสองวันนะคะ ก็ไปตัดไหม เมื่อคืนแม่กิ่งไม่ได้ใส่คอล่าให้นะคะคงสบายตัวขึ้นเพราะไม่ได้ใส่คอล่า แม่กิ่งก็เลยเอาอันนี้พันพันตรงแผลไว้ให้ค่ะมัดพันตรงแผลไว้ให้เนาะ เขาจะได้ไม่กัด อ่ะตุนตูนทำอะไรลูกตุนตูนทำอะไรอันนี้ก็มีความสุขมากมายเล่นอยู่ข้างนอกกัน อยู่กับใคร อยู่กับแม่ทองมาแล้วก็ถุงทองนะคะสามคน ถ้าเป็นรอบช่วงเช้าจะเป็นคิวสามคนนี้เขาอยู่ด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของนางสนุกสนานนะคะสนุกสนานไป บุญช่วยอยากออกไปเล่นด้วยเหรอลูกบุญช่วยยังออกไปไม่ได้นะครับบุญช่วยแข็งแรงก่อนนะลูกนะ บุญช่วยอยู่กับพี่บุญมีไปก่อนเนี่ยอยู่กับพี่บุญมีไปก่อนนะ นะลูกนะ ดูทำหน้าทำตานะคะ ทำหน้าทำตาหน้าน่ารักน่าเอ็นดูจังเลย ส่วนบุญช่วยก็เนี่ยค่ะ นอนเล่นเอกเขนกนะคะแล้วก็ตอนนี้พอเริ่มร่างกายเริ่มแข็งแรงอ่ะ เริ่มดื้อนะคะเริ่มดื้อ ออกมานอนออกมานอนเองตรงที่กระบะอันนี้ไม่พอแล้วก็มีคาน มีคานออกไปนอนอีกที่หนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่กิ่งจะให้ดูนะคะ พอพอเริ่มเริ่มเริ่มแข็งแรงขึ้นชักเริ่มอยากเดินแต่ว่าแม่กิ่งก็จะพยายามควบคุมอยู่นะคะ ไม่ให้เดินเยอะเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อกระดูกที่มันยังไม่สมานกันดีเดี๋ยวมันจะ มีปัญหาเอาค่ะ เพราะคุณหมอบอกแล้วว่าอย่าอย่าให้ปีนป่ายหรืออย่าให้เดินอะไรมาก ไม่งั้นเดี๋ยวที่เราผ่าตัดมาเดี๋ยวมันก็จะไม่เป็นผลนะคะ จะไม่เป็นผลขึ้นมา ก็ต้องระมัดระวังค่ะต้องระมัดระวังคอยดูไปเนาะ ตาโตมองโน่นมองนี่นะคะ ใช่ไหมลูก โอ้เนี่ย สองหนุ่มเนี่ย สองหนุ่มสองมุมสองหนุ่มสองมุมนะคะ เดี๋ยวนี้บุญมีไม่เหงาแล้วนะมีน้องอยู่ด้วยนะลูกนะ แล้วก็สามพี่น้องก็อยู่ด้วยนะคะทองพูนทองทวีทองมณีก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีตุนตูนแม่ทองมานะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาตัดไหมอะไรเสร็จแม่กิ่งก็จะค่อยๆจูนเข้าไปให้เขาอยู่ในกรงในบ้านนะคะ อันนี้ถุงทอง ครับครับ ครับได้ยินเสียงเขาไหมคะเสียงเรียกแม่ ครับครับ เออ ถุงทองถุงทองสำรวจนะคะถุงทองสำรวจ ครับลูกครับ เออ เสียงอ่อนเสียงหวาน เสียงดีนะคะ เดี๋ยวนี้เสียงดี อยู่ในนั้นไปก่อนลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาเขาไปตัดไหมนะคะ พรุ่งนี้จะพาบุญช่วยเขาไปตัดไหมเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แม่กิ่งก็มี มีออกไปซื้อ เอ่อ อาหาร ไปเอาของแถมมานะคะ ไปเอาของแถมมา <laughs> ด้วยความที่อยากได้ของแถมที่ลับเล็บให้ลูกเนาะ ก็เลยออกไปเอาของแถมมาอีกแล้วค่ะ ได้มาสองอันนะคะ แม่ทองมานั่ง นั่ง นั่งเฝ้าหน้าติจูเอียะนะคะ แม่ทองมาของเรา ติจูเอียะบอกว่าออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ยังรบกวนตามมารบกวนอีก ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เดิน เดินออกมานั่งอยู่ตรงใต้นี้นะคะ ตอนแรกแม่กิ่งก็หาว่า เอ๊ะ บุญช่วยหายไปไหน พอหันมาอีกที เอ้า นั่งนอนอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดินมาตรงนี้ก็ไกลอยู่นะคะ ก็ไม่ถึงกับว่า ติดกับขอบกรงนะ อันนี้ถุงทองนั่งจ้องนะคะ ถุงทองนั่งจ้องมอง เออ นั่งไปนั่งมาชักเริ่ม ชักเริ่มง่วงนะคะ วันนี้บ้านแม่กิ่งก็ยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะ คิดว่าต่างจังหวัดก็น่าจะอากาศเย็นกว่านี้เนาะ ยังไงก็ยังบอกเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนแม่กิ่ง แม่กิ่งก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ แล้วก็ดูแลลูกๆให้ดีค่ะ นอนไปนอนมานอนท่านี้เลยค่ะ นอนท่านี้ ดูแล้ว ดูแล้วเขาอ่ะจะชอบนอนแบบว่าตีลังกาเหมือนกันนะคะ นอนเหมือนท่าปวดหัวเลยลูก ฮะ นอนเอามือ เอามือ เอ่อ เกย เกยหัวนะคะ เมื่อกี้ นี่ อีกท่าหนึ่งครับ อันนี้ท่าสบายอีกท่าหนึ่งครับ นอนท่าแอโรบิกครับ นอนท่าสบายของเขานะคะ ท่าแอโรบิกหนุ่มน้อย หนุ่มน้อย เอ่อ คางขาวนะคะ หนุ่มน้อยคางขาวเนาะ เนี่ยถ้าพ่อพ่อแม่ไม่ช่วยหนูมาเนี่ยหนูจะได้มีชีวิตอยู่ทำนอนท่าแบบนี้ไหมลูกฮะ นอนสบายเลยนะคะดูมือเขาดูมือเขา นอนท่าแอโรบิก คิดว่าแผลตรงสะโพกน้องน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะน่าจะสมานดีขึ้นแล้วเพราะว่าน้องไม่ได้อดโอยแล้วนะคะ อันนี้คือแม่กิ่งอุ้มมานอนที่เดิมค่ะอุ้มกลับมานอนที่เดิม ถ้าแม่กิ่งไม่อยู่แม่กิ่งก็จะเอาเข้าไว้ในกรงนะคะไม่งั้นกลัวเขาไปปีนเนาะ กลัวเขาไปปีนตรงโน้นตรงนี้ตกลงมา ก็ต้องคอยดูคอยระมัดระวังกันค่ะ บุญช่วยขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งครับ ที่ได้เมตตาบุญช่วยให้บุญช่วยได้มีชีวิตใหม่ครับ ก็เหมือนได้ชีวิตใหม่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปหาหมอไม่ทันในวันที่ยี่สิบหก ธันวาเนาะน้องก็คงจะตุยไปแล้วนะคะคงจะตายไปแล้วเพราะว่า เพราะว่าน้องน้องเอ่อเสียเลือดมากค่ะเสียเลือดที่ข้างอยู่ข้างในของน้องแล้วก็น้องแบบว่า เจ็บปวดมากหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้น้องก็คงจะไม่รอดค่ะ อันนี้ก็ขึ้นไปเองนะคะขึ้นไปนั่งเอง ขึ้นไปนั่งเองที่ในกรงของเขา ก็จะไม่สูงมากนะคะจะไม่สูงมากเขาก็จะปีนขึ้นปีนลงของเขาอยู่แบบนี้แหละ ตาแป้วสายตานี่ใสมากเลยนะคะ สายตาสดใส อืมดูทำดูทำดูทำ อืม ฝากบุญช่วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะครับ รักแล้วก็เอ็นดูบุญช่วยเพิ่มอีกคนนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเด็กๆในบ้านนะคะเด็กๆในบ้านที่อยู่ข้างบนกันงั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ